Baby, you're the one. Baby, I promise 난 널 지켜줄게. Yeah, I know you'll do the same thing. 달콤한
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับใครไม่ติดแต่ soundtiss นะคะ วันนี้เป็นคลิปที่พิเศษมาก ๆ เพราะว่าเราได้ตั้ง Q&A ลงไปใน IG นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็คือจะมาแต่งหน้า แล้วก็ตอบคำถาม Q&A ไปด้วยเกี่ยวกับ makeup ก็คือจะเป็น feel แบบ Beauty Trick แล้วก็แต่งให้ดูแบบจริง ๆ เลยนะคะ และที่พิเศษมาก ๆ นะคะ ก็คือเรามี Exclusive Video Call กับน้อง ๆ ผู้โชคดีนะคะ ที่ร่วมสนุกกับยำยำครับ #ยำยำครับจัดเลยครับอีกด้วยนะคะ แล้วพอได้ call ปุ๊บก็คือจริง ๆ แล้วไม่ใช่น้อง ๆ ผู้โชคดีนะ เพราะว่าอายุ 25 เท่ากันหมดเลย ดวงสมพงษ์กันสุดๆ งงมาก และคลิปนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มียำยำครับ ซึ่งเขานะคะก็มีทั้งหมด 6 รสชาติเลย ฉันก็คือมีความพยายามในการหยิบอย่างยิ่งยวดสุดๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองรสที่เราชอบที่สุดกันนะคะ ก็คือจะเป็นรสต้มยำกุ้ง คือความแซ่บความนัวเนี่ยมันถึงใจมากจริงๆ ทุกคนตอนนี้คือเกรงมากเพราะว่ากลัวกลัวตกฉันจะไม่กินยั่วคนดู แต่ว่าฉันจะไม่ได้กินหน้านี้ ฉันจะกินตอนแต่งหน้าเสร็จแล้ว เพราะว่าถ้ากินตอนนี้ปุ๊บฉันจะไม่ได้แต่งหน้าเพราะฉันจะนั่งกินไม่หยุด จะบอกว่าช่วงนี้เดินเข้าสตูมาได้แต่กลิ่นความแซ่บของยำยำเพราะว่าคนในสตูอะแย่งฉันกินหมดเลย และที่อันเนี้ยต้องไปกินตอนหลังแต่งหน้าเสร็จเพราะอะไรเพราะเหลืออันเดียวแล้ว สั่งมาเป็น 10 อันเลยจ้าเหลืออันเดียว คือทุกคนแย่งฉันกินหมดเลย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะตู่ก็ได้แต่งหน้าเป็นพี่ยำสเตอร์ไปแล้วนะคะ ทางช่องทาง TikTok ไปส่องกันได้นะคะ ก็คือแต่งเป็นยำยำครับรสต้มยำกุ้งนะคะแซ่บสุดจี๊ดเลยทุกคนไปดูใน TikTok ได้ ใครที่ยังไม่ดูนะคะ ไปกดลิงก์ใต้คลิปดูด่วนเลยจ้า เพราะว่าทางเรานะคะตั้งใจทำมากที่สำคัญคือมีกิจกรรมให้ทุกคนเล่นด้วย สามารถไปร่วมสนุกกันได้นะคะที่เพจ I love ยำยำคือมีน้องๆส่ง passion มากันเยอะมากๆ คืออ่านแล้วแบบปริ่มน้ำตาจะไหล ซึ่งในที่สุดนะคะ เราก็ได้เลือกผู้โชคดีมาทั้งหมด 3 ท่านแล้วนะคะ ซึ่งทั้ง 3 ท่านเนี่ยก็จะได้มา call กับตู่นะคะ แล้วตู่ก็จะตอบคำถามสาวๆแบบสดๆเลยแบบว่า feel call sign สุดๆ มาดูกันว่าเขาจะถามอะไรเรา เราจะตอบให้หมดเปลือกไปเลยไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช้ไม่ติดแต่ soundtiss
<laughs> คุณโบใช่ไหมคะ อันนี้อายุเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ25ค่ะ
อ๋อ เท่ากันเลย
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ <laughs> ตอนร่วมกิจกรรมนี่คือมาเมนว่าอะไรเหรอคะ
เอาเป็นว่าอยากให้พี่ตู่แต่งไม่เรียกพี่ตู่เรียกพี่ตู่แล้วกันเนาะ
ไม่เป็นไรติด
แต่งแต่งหน้าแบบมู่หลานแล้วก็กินยำยำแซ่บๆอะไรอย่างงี้ <laughs> ยากไหม
ชอบมากต้องเป็นมู่หลานเลย
ต้องเป็นมู่หลานเท่านั้น
แล้วอยากได้ทริคแต่งหน้าอะไรคะ
อยากได้เทคแต่งหน้าแบบไปสัมภาษณ์งานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่งแล้วก็คือได้เข้างานเลย
ได้งานเลยใช่แบบรับคนนี้เลยยังไม่ทันสัมภาษณ์ก็คือรับเลย
อ๋อ โอเคได้เลย <laughs> ไหนมีทริคแบบว่าอยากได้ทริคอะไรเพิ่มเติมอีกคะ
อ๋ออยากได้ทีกรีดอายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูเป็นคนกรีดอายไลเนอร์ไม่เป็น
โอเค โอเคได้เลย แบบเอาแบบว่ากรีดแล้วปุ๊บแบบตาคมผมยาว โอเคค่ะ ไม่รบกวนเราเอ็นดูอ่ะข้างนอกอ่ะ <laughs> ก็ยังเสียสละเวลามีค่ามา call กับเรา
หนูดีใจมากที่แบบได้คุย
<laughs> ดีใจที่ได้เจอนะคะ
เขินอะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออังค่ะ
ตอนมาเล่นกิจกรรมนี่คือไปคอมเมนต์ว่าอะไรคะ
คอมเมนต์ว่าอยากแต่งหน้าแบบมาเลฟิเซนต์ค่ะ
อ๋อ มาเลยพรีเซนต์เลย แต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆ แบบว่าอยากได้ trick แต่งหน้าอะไรบ้างไหมคะ
ได้ trick แต่งหน้าที่ระหว่างวันมันไม่ drop อะค่ะ
จริงๆเราแต่งอะไรก็สวยอยู่แล้ว เพราะเราเป็นคนสวย <laughs> ได้เลยเดี๋ยวจะไปตอบในคลิปนะคะ มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม ปกติเป็นคนแต่งหน้าอยู่แล้วหรือเปล่า
แต่งบ้างค่ะแต่แต่งไม่เป็น
<laughs> นี่เราก็แต่งเป็นอยู่นะ เท่าที่ดูอะเขียนคิ้ว
ก็แต่งตามแบบตามมีตามเกิด
เออแต่เราพื้นฐานเราเป็นคนสวยอยู่แล้วอะไรอย่างนี้อยากจะถามว่าชอบคลิปไหนของตู่ที่สุดคะแบบตั้งแต่ดูมา
ชอบคลิปแต่งหน้าฉบับตอนคนเป็นสิวอะค่ะ เพราะว่ามันเป็น inspire ให้เราอยากแต่งหน้าตอนที่เราเป็นสิว
อ๋อเออเข้าใจแล้วก็เคยเป็นสิวหนักๆแล้วมันก็แบบท้อมากเลย
ใช่แล้วเราแบบทำยังไงดีให้ออกจากบ้านโดยที่แบบแต่งหน้าได้เป็นกลบสิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ได้เดี๋ยวจะไปตอบคำถามให้ในคลิปนะคะ ขอบคุณมากไม่รบกวนเวลาแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
และนี้นะคะก็เป็นการ call ของเรากับผู้โชคดีทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านที่ไม่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งข้อความมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตอบ Q&A ให้เนาะเริ่มจากคุณโบนะคะ ก็คือการไปสัมภาษณ์งานต้องดูก่อนว่าเราจะไปสัมภาษณ์งานแบบไหนเราไปแบบเป็นครีเอทีฟหรือเปล่า หรือเราต้องไปงานที่ต้องการความภูมิฐานอะไรเงี้ยก็เลือกลุคแต่งหน้าให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆนะคะ ส่วนตัวแล้วอ่ะไม่เคยสัมภาษณ์งาน <laughs> แต่ว่าเท่าที่เคยดูมาอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เวลาที่ไปสัมภาษณ์งานเขาก็จะเลือกโทนสีที่มีความสุภาพถ้าสมมติว่าไปแบบงานออฟฟิศที่เขาต้องการความภูมิฐานดูเป็นคนแบบน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นแบบแต่งหน้าแบบว่าไปสัมภาษณ์งานแบบครีเอทีฟหรือไปสัมภาษณ์งานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จัดเต็มได้เลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าการเป็นตัวเองการแต่งหน้าเนี่ยมันเพิ่มความมั่นใจ แล้วก็ทำให้เขารู้ว่าเอ้ยเราเป็นคนยังไงนะคะ ส่วนการเกลี่ยอายไลเนอร์เนี่ยเดี๋ยวเราไปตอบในคลิปนะจ๊ะส่วนของคุณอังนะคะ ก็จะถามในเรื่องของการแบบโอเค แต่งหน้ายังไงให้มันหน้าแบบดีลดวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลบสิวต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปแต่งให้ดูในคลิปด้วยนะคะ ก็จริงๆกลบสิวเนี่ยก็ต้องลงคอนซีลเลอร์ให้ดี ถ้าสมมติว่าใครที่แบบอยากให้หน้าเนียนก็ลง primer เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ corrector ก็สำคัญนะใครที่เป็นรอยสิวอะไรเงี้ย corrector มันช่วยกลบสิวได้ดีมากๆ เดี๋ยวไปแต่งให้ดูในคลิปเลยดีกว่า โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปแต่งหน้ากันเลย แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยได้ตั้งคำถามเป็น Q&A ใน IG ไว้นะคะ เราก็จะมาทำ Beauty Trick กันเลยนะคะทุกคนไป ซึ่งคำถามทั้งหมดที่ส่งมาใน IG นะคะ อันนี้ก็คือตู่เลือกมาเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะถามคล้ายๆใกล้เคียงกันนะคะแล้วก็คือจะคัดมาแล้วก็จะเรียงตาม step ไปเลยนะคะ แต่ละขั้นตอนจะได้ง่ายต่อการดูนะคะคำถามแรกนะคะของคุณนางก็คือ แต่งหน้ายังไงให้กลบสิวนะคะ ช่วงหลังๆมาเนี้ยก็คือ corrector มันเลิศจริง เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก พอเริ่มใช้ปุ๊บก็คือหยุดใช้ไม่ได้นะคะ ก็จะแนะนำเป็น Makeup Forever ตัวนี้ นี่ มันน่าใช้แค่เห็น packaging ก็น่าใช้แล้ว ซึ่งมันก็จะมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าอยากกลบสิวเนี่ย ก็คือใช้เป็นตัวสีเขียว ลงไปตรงบริเวณสิวเดี๋ยวเริ่มทำเลย ส่วนใต้ตาอันนี้มีคนถาม Q&A มาใน IG ด้วยนะคะ ก็คือแบบลงใต้ตายังไงให้มันแบบให้มันกรึบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่มีแปรงก็จะเป็นอันดีนะคะ มันก็จะง่าย แต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้นิ้วก็ได้ เราจะลงใต้ตาก่อน ซึ่งใต้ตานะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้ มันจะเป็นออกแบบอมชมๆนะคะ อมชมๆ ซึ่ง corrector เนี่ยมันก็คือการใช้เหมือนสีคู่ตรงข้าม เพื่อทำให้มันไปลดสีนั้นๆที่เราไม่ต้องการ ทุกคนเข้าใจใช่ไหม เช่นใต้ตาเรามันแบบมันคล้ำเหลือเกิน เราก็เอาชมพูเนี่ยความแบบความอมแดงเนี่ยไปเบรก แล้วก็พวกรอยสิวเนี่ยมันก็จะมีความแบบอ่ะเป็นรอยแดงๆรอยแบบอมม่วงๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแต้มตัวสีเขียวลงไปนะคะ ก็แต้มไปอย่างนี้ ซึ่งตอนแรกเราก็แบบว่ามันจะไปกลบได้เยอะขนาดนั้นเลยหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะไปต่างอะไรกันขนาดนั้น ซึ่งมันต่างนะทุกคนมันช่วยทำให้คอนซีลเลอร์ที่เราลงขั้นตอนต่อไปอ่ะมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความดีงามของตลับนี้ก็คือมันมีคอนซีลเลอร์ในตัวนะคะ เราสามารถผสมสีได้เลยว่าแบบอยากได้สีไหนอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเราก็ใช้สีนี้ ทาทับลงไปเลย บางคนอาจจะเกลี่ยสีก่อน เกลี่ยความเขียวลงไปก่อน แล้วแต่ถนัดนะคะ ส่วนตัวเราชอบแบบลงไปเลย แล้วก็ค่อยมาผสมผสมกันอีกทีนึง เนี่ยเราชอบแบบทาทับลงไปเลย มันก็จะเกลี่ยแล้วก็เข้ากันพอดิบพอดีนะคะ ซึ่งอันนี้ของ Makeup Forever ก็คือดีแบบดีมาก ก็ใช้พัฟ cushion นะคะในการเกลี่ย ช่วงนี้เราไม่ค่อยลงรองพื้นเท่าไหร่ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือจะเป็นการแบบโอเคกลบรอยสิวกรุบกริบ หลังจากนั้นก็ลงแป้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ชอบลงรองพื้น อันนี้ก็มีคนถามมาเหมือนกันว่าแบบลงรองพื้นยังไงให้ไม่เป็นร่องตรงเนี้ยตรงนี้นะคะ ก็จะแนะนำว่าให้ลงตรงบริเวณที่เราชอบเป็นร่องเนี่ยให้ลงน้อยๆลงบางๆอย่าไปลงเยอะ เพราะว่าถ้ายิ่งลงเยอะเนี่ยมันจะยิ่งหนา แล้วพอยิ่งหนาเนี่ยหน้าเรามันมีรอยพับบางทีเราข้ามไม่ได้ มันเป็นรอยพับที่แบบยังไงมันก็จะพับต่อให้แบบเราลงรองพื้นยังไงดีแค่ไหนมันก็อาจจะเป็นร่องได้เพราะว่าเนี่ยหน้าเรามันจะเป็นรอยอย่างเงี้ยมันก็จะตกหลุมได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือแก้ปัญหาด้วยการลงให้มันบางที่สุด แล้วก็ลงแป้งให้มันเนียนๆนะฮะ ทำยังไงให้หน้าไม่ drop ก็คือบางคนน่ะลงรองพื้นเข้มกว่าผิว มันก็จะทำให้หน้า drop ระหว่างวัน หรือบางคนอาจจะเลือกมาตรงสีแล้ว แต่ว่าตัวรองพื้นมัน oxidize ก็จะแนะนำว่าให้เลือกรองพื้นที่มีความสีสว่างกว่าผิวเรานิดนึงแบบนิดนึงเท่านั้นเดี๋ยวหน้าลอยอะไรอย่างเงี้ยในระหว่างวันเนี่ยมันก็จะแบบพอดีนะคะ ซึ่งอีกวิธีการหนึ่งที่ช่วยทำให้หน้าไม่ drop ระหว่างวันเนี่ยก็คือการลงพวกแป้งสีสว่างตรงบริเวณใต้ตาหน้าผากคางอะไรเงี้ยเพื่อทำให้หน้าเรามันดู bright ขึ้น ลงคอนซีลเลอร์แบบตุบตับตุบตับสุดๆ แต่ว่าตอนนี้ก็คือคิดว่าไหนๆก็ทำแล้วก็ลงรองพื้นไปเลยละกัน อ่ะก็ใช้สิ่งที่ใช้อยู่ตอนนี้เลย ก็ใช้ cushion นะคะ วันนี้เป็นของ 4U2 เบอร์ 03 นะจ๊ะ เนี่ยเราจะกดมาแค่นิดเดียวเท่านั้น เหมือนทำให้ผิวหน้าเรามันแบบโอเคสีมันกลืนๆกันเฉยๆนะคะ จะไม่ได้ลงเยอะเท่าไหร่ เนี่ยลงบางๆแล้วค่อยๆกดค่อยๆกดอย่าลงหนานะคะต่อให้ cushion หรือรองพื้นที่เราได้มาหรือว่าซื้อมาเนี่ยมันจะมีความบางแล้วเขาเคลมว่าสบายผิวขนาดไหนแต่ถ้าเราลงหนาเนี่ยมันก็จะรู้สึกอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงบางๆเนี่ยมันเลิศลงแบบพอกรุบกริบให้ผิวหน้ามันมีความ bright ขึ้นหน้าเนียนขึ้นนะคะการลงหนาๆไม่ได้แปลว่าจะทำให้หน้าดีนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่ อยากได้วิธีการลงรองพื้นนะคะจริงๆเราเคยสอนไปแล้วในคลิปหนึ่งนะคะที่แต่งหน้าให้คุณไอด้าสามารถไปดูคลิปนั้นได้อันนั้นก็เป็นวิธีการแต่งหน้ากลบสิวที่ดีอีกหนึ่งอันนะคะเป็นคลิปที่แบบใช้ spatula ด้วยทุกคนสามารถไปดูคลิปนั้นได้เพราะว่าคลิปนั้นก็คือสอนโดยละเอียดแบบสุดๆนะฮะมาต่อไปนะคะ trick ปัดแก้มให้ดูนัวๆละมุนละมุนค่ะ วันนี้นะคะจะใช้ที่ปัดแก้มของ Peripera นะคะอันนี้เบอร์ 10 ชอบสีนี้มากมันเป็นสีที่แบบ cool tone แต่ว่านัวๆละมุนละมุนนะคะซึ่งวิธีการลงแก้มให้ดูละมุนเนี่ยก็คือเราจะลงตอนที่หน้าเรายังไม่ลงแป้งก็คือลงตอนที่หน้ายังมีความแบบหนึบๆอยู่อะไรอย่างนี้นะคะวิธีปัดแก้มให้ดูนัวๆละมุนละมุนนะคะก็คือจะปัดหน้าแก้มตรงนี้ อาจจะปัดให้มาถึงแบบเกือบๆใต้ตาเลยก็ได้ เราก็ไม่ควรปัดถึงคาง <laughs> จริงๆแล้วแต่เลยแล้วแต่คนว่าแบบชอบตรงไหนแต่ว่าส่วนตัวชอบปัดให้มันอยู่ตรงกลางหน้าอยู่ตรงบริเวณแบบข้างๆจมูกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะได้เหมือนแบบเลือดฝาดอยู่กำลังพอดีดูน่ารักซึ่งเราจะเน้นตรงบริเวณแบบโหนกแก้มนะคะคือปัดสีเดิมแหละแต่ว่าปัดโหนกแก้มให้มันแบบเข้มกว่านิดนึงเพื่อสร้างมิตินะฮะ มาหลังจากนั้นนะคะเราก็จะลงแป้งเลยก็คือแป้งก็จะเป็นศรีจันทร์ตลอดไป translucent powder ตลอดไป นี่เราก็จะลงแป้งฝุ่นนะคะไปให้ทั่วผิวหน้าซึ่งเราก็จะลงบางๆนะคะแบบไม่ลงเยอะ มาค่ะต่อไปเป็นคำถามที่มัดมา3คำถามแล้วสามารถตอบได้ทีเดียวเลยนะคะก็คือ contour หน้าให้ดูมีมิติธรรมชาติแล้วก็เป็นคนมีเหนียงค่ะอยากเบลอเหนียงทำยังไงแล้วก็วาดจมูกไฮไลท์จมูกยังไงดีคะคือหนูพยายามทำแล้วแต่ว่ายากมากโอเคเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะทั้ง3ข้อนี้1เลยก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะถ้าเอาแบบครอบคลุมเลยนะตั้งแต่ใช้มาก็จะแนะนำเป็น palette ของ MAC ตัวนี้นะคะเป็นตัว Light Medium Studio Fix นะคะที่ชอบตัวนี้มากๆเพราะว่านี่ทุกคนดูมันมีตั้งแต่สีเข้มไปจนถึงสีสว่างเพราะฉะนั้นมันเลิศเมื่อก่อนรู้สึกว่าเอ้ยทำไมสีสว่างไม่เห็นจำเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งโอเคเปิดใจลองใช้สีสว่างปุ๊บก็คือรู้สึกว่าจำเป็นสุดๆนะมันมีผลต่อใจนะคะอันดับแรกนะคะก็คือใช้สีนี้ค่ะสีตรงกลางนี้ สำหรับคนที่มีเหนียงนะคะเมื่อกี้แต่ว่าคือแบบโอเคขอโทษคือเป็นคนฉีดมาแล้ว เพราะ <laughs> ฉะนั้นเหนียงก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครที่มีเหนียงนะคะแนะนำว่าให้เงยหน้าแบบนี้แล้วก็ปัดตรงบริเวณใต้กรามนะคะบางคนอะไปปัดตรงบริเวณเหนือกรามซึ่งเอาจริงมันก็ได้แต่ว่ามันจะโปะนิดนึงอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ลงตรงบริเวณด้านใต้ตรงนี้เนี่ยด้านใต้ให้มันเกิดเงานะคะเราทำแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เห็น before after อะไรชัดเจนเพราะว่าฉีดแฟตมาแล้ว แต่ก็จะให้ดูนะคะว่าเนี่ยอันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ได้ลงอันนี้คือฝั่งที่ลงแล้วข้างใต้คางมันจะเข้มขึ้นพอข้างใต้คางเข้มขึ้นปุ๊บกรอบหน้าเรามันก็จะดูชัดขึ้นนะฮะ ลงไปเลยใต้คาง หลังจากนั้นนะคะก็มาปัดตรงบริเวณจอนขยี้แล้วก็ปัดเข้ามาฟึบอย่างนี้ฟึบ ก็ลงตรงบริเวณกรอบหน้ากรุบกริบแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือปัดจมูกนั่นเองก็คือใช้สีเดิมนะคะ เราจะลงตรงบริเวณใต้จมูกแบบนี้ก่อน เพื่อทำให้จมูกของเราดูรันขึ้นแบบนี้ เสร็จปุ๊บค่อยลงด้านข้างนะคะ ซึ่งเราจะไม่ชอบลงไปจนถึงหัวคิ้ว เพราะว่าการที่จมูกของเราไล่ไปถึงหัวคิ้วเนี่ยจะทำได้สำหรับคนที่มีจมูกที่ค่อนข้างสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จมูกเราสั้นแล้วไปทำแบบนั้นมันจะทำให้จมูกดูยาวขึ้น แต่สำหรับคนที่จมูกยาวอยู่แล้วแบบเรายิ่งทำปุ๊บพอจมูกยิ่งดูยาวเนี่ยมันน่าจะดูแบบเหมือนเริ่มมีอายุอะไรเงี้ยน่าจะดูยาวเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปัดแค่ตรงบริเวณปลายจมูก ปัดตรงปลายจมูกเสร็จปุ๊บเราก็จะหักเลี้ยวตรงหัวตาแบบนี้เลย เป็นการหลอกว่าแบบอุ๊ยดั้งฉันน่ะทำมาแบบแค่ถึงตรงนี้นะไม่ได้ถึงคิ้วเลยดั้งทำมาแค่นี้เลยอย่างนี้ เราก็จะเว้นตรงบริเวณนี้ไว้ไม่ไปยุ่งกับมันนะคะ เนี่ยเวลาที่เราแต่งหน้าให้ดูแบบโอเคเป็นแบบเหมือนเกือบฝรั่ง แต่ก็ดูไม่ฝรั่งขนาดนั้น แต่ว่าดูแบบเอ้ยเหมือนตุ๊กตาเลยทำยังไงไล่ดั้งวิธีเนี้ยช่วยทำให้หน้าดูแบบเหมือนตุ๊กตามากขึ้น แต่สำหรับคนที่ไม่ได้อยากดูเหมือนตุ๊กตาอะไรเงี้ยไม่ต้อง light ตรงนี้ก็ได้นะทุกคน light ปลายจมูกพอ แล้วเราก็จะ light ตรงนี้นะคะ1ขีดอย่างนี้เพื่อทำให้จมูกเราดูแบบรันขึ้นนิดนึง ต่อไปนะคะก็คือวิธีการลงสีสว่าง อันนี้ก็จะใช้เป็นสีนี้เลย อาจจะผสมก็ได้ถ้ารู้สึกสว่างเกินไปนะคะสำหรับคนที่ถามว่าทำยังไงให้หน้าดูผ่องดู bright นะคะ จริงๆการปัดสีสว่างเพิ่มมันเลิศเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวขอปัดปลายจมูกก่อนนี่เราก็จะปัดสีสว่างไปตรงบริเวณปลายจมูกกับสันดั้งตรงนี้นะคะ ดูมีมิติละ หลังจากนั้นนะคะ ปัดหัวตาไปเลย สีสว่างแบบ matte ซึ่งจริงๆแล้วจะแบบมี shimmer ก็ได้แต่ว่า คือถ้ามี shimmer มากเกินไปมันก็จะแบบดูออกอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบอ่ะเอาแบบ matte มาก่อนนะคะขอปัดใต้ตาออกก่อนอยากให้เห็น นี่แล้วก็สำหรับคนที่อยากให้หน้าดูผ่องนะคะ แนะนำว่าให้ลงสีสว่างอาจจะเป็นแป้งเบอร์สว่างก็ได้ หรือว่าจะเป็น contour อันนี้ก็ได้นะคะ มาลงตรงบริเวณใต้ตาตรงนี้ ฝั่งที่ลงไปแล้วอ่ะน่าจะดูมีมิติ แถมดูสว่าง bright ขึ้น โดยที่หน้าไม่ดูเทาไม่ดูแบบวอกนะคะ มันแค่ดูแบบโอเคเหมือนหน้าเรามีมิติขึ้นเฉยๆ ซึ่งอันนี้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบ matte นะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าใช้เป็นแบบเงาหน้าเงาเกินไปเนี่ยบางคนที่มีหลุมสิวเนี่ยก็อาจจะทำให้แบบหน้าดูแบบไปเน้นหลุมสิวกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ลงเป็นแบบ matte นะคะ ตรงบริเวณนี้ นี่เห็นไหมหน้าก็จะดูมีมิติขึ้นอ่ะแล้วก็ลงที่คางนิดนึงแล้วก็ลงตรงบริเวณกลางหน้าผากแบบนี้ trick เนี้ยมันเลิศมันช่วยทำให้หน้ามีมิติมาก ต่อไปนะคะก็มีคนถามว่าขอ trick ทา palette ตาหน่อยได้ไหมคะ เป็น everyday look ก็ได้ ซึ่ง palette ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ จะใช้เป็น palette ที่ราคาน่ารักทุกคนสามารถซื้อตามได้ก็คือเมลินดานะคะเบอร์ 01 จ้า สีนี้เลยทุกคนสีนี้เป็นสีกันตายเราใช้บ่อยแบบบ่อยมากเลยนะคะ สีนี้ อันนี้สามารถทาไปสัมภาษณ์งานได้นะคะ คุณโบ palette นี้มันเลิศซึ่งมันก็จะมีออกสีน้ำตาลกับอมชมพูนะคะ เราก็จะลงสีน้ำตาลลงไปก่อนนี่สีนี้ มาลงสีน้ำตาลลงไปนะคะ คือ palette เนี่ยมันจะเป็นน้ำตาล แต่ว่ามันก็จะเป็นน้ำตาลที่ออกอมชมพูนิดนึง น้ำตาลสดใส ก็จะใช้ง่ายสำหรับคนที่โอเคอยากให้ตาดูมีสีสัน แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องทายังไง ไม่กล้าลงสีเข้มๆ ก็จะใช้เป็นน้ำตาลแบบนี้นะคะ ลงไปทั่วเปลือกตา ใช้แปรงหัวแบบใหญ่ ๆ แบบนี้นะฮะ จากนั้นนะคะลงสีเดิมไปที่ใต้ตาเลยจ้า อันนี้จริงๆมีคนถามเรื่อง Dolly Eye ไปด้วยนะคะ ว่าเขียน Dolly Eye ยังไงให้มีความแบบเป๊ะปังอลังเวอร์ ถ้าเอาแบบว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะเป็นการลงใต้ตาด้วยสีน้ำตาลแบบนี้ และเราก็จะลงไปจนถึงตรงบริเวณที่แบบเรามี Dolly Eye ตรงเนี้ย ซึ่งบางคนไม่มีเราก็กะระยะเอานะคะ ให้ลงมาแบบทาให้มันค่อนข้างที่จะมีพื้นที่กว้างนิดนึงใต้ตาตรงนี้ ซึ่งเราลงไปตอนแรกเนี่ยเราจะเหมือนโอ้อดนอนหรือเปล่ายังไง ลงไปก่อนทุกคนใจเย็นนี่เดี๋ยวทำให้ดู ลงไปให้พื้นที่เนี่ยมันแบบลงมาเยอะนิดหนึ่งนี่เห็นไหมลงตอนแรกเนี่ยจะเหมือนคนหน้าง่วงเหมือนคนแบบเหมือนคนเบลอดูโทรมสุดๆแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตกใจไปเดี๋ยวขอเติมอมชมพูนิดนึงนะฮะด้วยสีข้างบนตรงนี้สีมันจะออกชมพูชมพูเราก็จะลงไปตรงบริเวณใต้ตาเหมือนเดิมผสมผสมไป แต่ว่าอันนี้นะคะ เราก็จะเน้นไปตรงบริเวณขอบตาจะไม่ได้เน้นลงมาข้างล่างเหมือนสีเมื่อกี้ละนิดเดียวพอให้แบบออกอมชมพูนิดนึง หลังจากนั้นนะคะใช้ shimmer หรือถ้าใครมีเป็นแบบตัว Eyeshadow Stick แบบนี้นะคะ ก็ใช้อะไรแบบนี้ได้เลย ซึ่งมันก็จะมี 2 ฝั่งอันนี้ของ Peripera นะคะ Peripera เขาจะมี 2 ฝั่ง ซึ่งบางตัวเนี่ยก็อาจจะมีแค่แบบโอเคฝั่งเดียวเป็นฝั่งแบบ shimmer แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราแนะนำเนี่ยก็แนะนำว่าให้เลือกใช้อันที่มันมีฝั่ง matte เพราะว่าฝั่ง matte เนี่ยมันจะช่วยสร้าง Dolly Eye ได้แบบอาจจะง่ายขึ้น มันจะดูแบบเนียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เราลงใต้ตาไปอย่างนี้แล้วปุ๊บเราก็เอาสิ่งนี้มาวาดเลย เราก็จะทาลงไปตรงกลางของอายแชโดว์ที่เราลงไว้ มันก็จะได้ dolly eye อย่างง่ายดายค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันชัดไปพี่สาว เราก็แค่เอาแปรงนะคะมาเกลี่ย หรือว่าเอาอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่ง shimmer เนี่ยมาลงทับนิดนึงประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ dolly eye แบบปังๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัว shimmer ของ palette นี้แตะเบาๆ แล้วก็ลงไปที่กลางตา แค่นั้นเลย นิดเดียวแบบเบาๆ ไม่เยอะมากนะคะ แค่นี้ให้ตามันมิติเฉยๆ โอเค มีคนถามว่าเขียนอายไลเนอร์ยากมากค่ะ เลอะตลอดเหมือนมือหนัก มือไม่นิ่งต้องฝึกยังไง แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ยังไงให้เหมือนกันสองข้างคะทุกวันนี้เรายังกรีดไม่เหมือนกันเลยค่ะสองข้าง ส่วนอายไลเนอร์นะคะ ถ้าแนะนำว่าแบบอยากฝึกฝน แนะนำว่าให้ฝึกจากอายไลเนอร์ที่เป็นดินสอก่อนนะคะ มันจะง่ายกว่า หรือถ้าสมมุติว่าใครที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบยากชีวิตยากมาก แนะนำว่าให้ใช้เป็นแปรงแบบนี้นะฮะในการช่วยเกลี่ย อาจจะใช้เป็นอายแชโดว์สีเข้มมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จะแนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบตัวดินสอแบบเนี้ยลงเป็นตัว inliner ไปก่อน inliner เนี่ยเราก็แค่ทาลงไปด้านในตามนี้ ให้ตามันคมขึ้น แบบนี้นะคะ ทาลงไปก่อน หลังจากนั้นนะคะให้เราดึงตาแบบนี้แล้วก็ค่อยกรีดมันจะช่วยทำให้เวลาที่เรากรีดเนี่ยมันไม่หนาเกินนะ นี่มองไม่อะไรไม่เห็นเลยนะเนี่ยกรีดด้วยจิตวิญญาณสุดๆนี่เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นตรงบริเวณหางนี่แหละที่เป็นปัญหาของทุกคนว่ากรีดยังไงดีฟ้าจะแนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่นะคะแนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบฝุ่นอาจจะใช้เป็นอันนี้เราใช้เป็นของตัว Brow It นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่เขียนคิ้วนะซึ่งเราก็เลือกใช้เป็นที่เขียนคิ้วแบบสีเข้มอันนี้หรือใครที่มีอายแชโดว์สีดำก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าที่สำคัญก็คือต้องเป็นแปรงหัวตัดแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบหัวอะไรก็ได้ที่มีความแบนที่สุดมาทำการกรีดแทนอายไลเนอร์ไปเลยค่ะหรือไม่ก็ใช้ตรงนี้ในการ guideline ก่อนว่าแบบโอเคหางตาเรามันจะประมาณไหนคือพอมันเป็นแปรงอ่ะทุกคนมันจะใช้ง่ายมากดู มันจะคมของมันอยู่แล้วก็จะกรีดง่ายกว่าตัวอายไลเนอร์นะคะถามว่าทำยังไงให้อายไลเนอร์เท่ากันสองข้างทุกวันนี้เราก็ไม่เท่ากัน ก็ไม่รู้จะตอบยังไงแนะนำว่าให้สังเกตและใช้การฝึกฝนเพราะเราไม่สามารถเอาไม้บรรทัดมาวัดได้ทุกคนคือตาเราสองข้างยังไม่เท่ากันเลยอ่ะ การใช้แปรงเนี่ยมันก็จะเลิศแบบนี้ซึ่งพอเราใช้แปรงไปแล้วนะคะถ้าใครที่แบบโอเครู้สึกว่าพอใจแล้วก็จริงๆขั้นตอนต่อไปได้เลยแต่ว่าบางคนไม่พอใจก็ค่อยใช้เป็นตัวอายไลเนอร์เนี่ยมาวาดทับเพราะว่าตอนนี้เรามีโครงแล้วว่าโอเคเราต้องกรีดประมาณไหน เราก็ค่อยมากรีดทับให้มันเข้มขึ้นนะคะ นี่จ้าเรียบร้อยแล้วนะคะงานอายไลเนอร์ก็หวังว่าทุกคนจะสามารถทำกันได้นะคะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของขนตาซึ่งอันนี้คนถามเรื่องขนตามาเยอะมากก็คือมีคนบอกว่าซื้อขนตาวอนยองตามพี่ตู่สวยมากพี่ตู่หยิบยังไงคีบยังไงแกนมันบางมากแกนบี้คามือตลอดเลยขนตาวอนยองก็น่าจะเป็นตัวนี้ที่เราแบบ review บ่อยๆนะคะจะเป็นของแบรนด์นี้เลยอันนี้มีขายในแอปส้มนะจ๊ะนี่ชื่อร้านอันนี้เลยซึ่งมีคนถามด้วยวิธีการติดขนตาทำยังไงนะคะมาเดี๋ยวทำให้ดูอย่างแรกอะทุกคนควรที่ต้องมีแหนบติดไว้ที่บ้านนะคะเป็นแหนบแบบนี้นี่เอาไว้ดึงคีบขนตานะคะเพราะว่ามันจะง่ายคือใช้มือก็ใช้ได้แหละแต่ว่ามันยากกว่ามือเรามันป้อมอะทุกคนเข้าใจใช่ไหมมันกรีดเวลามันหยิบยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แนะนำว่าให้ใช้แหนบนะคะในการค่อยๆดึงเขาออกมาเนาะแหนบถอนขนได้เลยแหนบ20 บาทได้ไม่ติดเลยพอเราใช้แหนบเนี่ยมันก็จะดึงออกมาได้อย่างง่ายดายแบบนี้นะจ๊ะนี่ซึ่งเวลาที่เราได้ขนตามานะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะตัดออกนิดนึงเพราะว่าตาเราไม่ได้ยาวขนาดนี้บางทีถ้าขนตามันยาวเกินไปเนี่ยมันทิ่มตาเราเนาะมันเจ็บ มัน <laughs> ค่อนข้างที่จะเจ็บนิดนึงนะคะเราก็จะตัดตรงบริเวณหัวตาออกตัดออกแบบว่าแค่2ช่อเลยจ้ะซึ่งขนตาที่เราตัดออกไปแล้วเนี่ยอย่าทิ้งนะทุกคนเอามาติดไว้ที่เดิมก่อนเพราะว่าหลังจากที่เราใช้มาหมดทุกคู่แล้วเนี่ยขนตาที่เราตัดไว้เนี่ยมันยังสามารถเอามาติดต่อกันได้นะจ๊ะแล้วมันก็คือลดมันก็คือสวยด้วยหลังจากนั้นนะคะใช้กาวติดขนตาวันนี้ก็ใช้เป็นคอสลุกนะคะเหมือนเดิมเลยเราก็จะติดลงไปบางๆหลังจากที่เราได้ทำการทากาวลงไปที่ขนตาแล้วนะคะระหว่างรอให้กาวมันเริ่มแบบเซ็ตตัวเนี่ยเราก็มาทำการดัดขนตารอ ทริคดัดขนตานะคะ ก็คือการดัดปุ๊บแล้วค่อยๆหักข้อมืออย่างนี้แล้วก็ดัดไปด้วยแล้วก็หักข้อมือค่อยๆอย่างนี้ มันจะช่วยทำให้ขนตาเนี่ยงอนขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ หลังจากที่เราติดขนตาลงไปแล้วนะคะ เราก็ต้องปัดมาสคาร่าเพิ่มเพื่อทำให้ขนตามันดูปังขึ้นนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้เป็น E2D ค่ะ มาเราก็ปัดไปตรงบริเวณขนตาเลยนะคะ เพื่อทำให้ขนตามันเนี่ยเป็นช่ออย่างสวยงาม คือบางคนอาจจะคิดว่าแบบโอเค ติดขนตาแล้วจบเลยไม่นะคะ ติดขนตาแล้วเนี่ยก็ยังต้องปัดต่อ เพื่อทำให้มันเป็นช่อสวยงาม เห็นไหมพอปัดแล้วมันจะปังขึ้น นี่พอปัดแล้วเวอร์เลย ต่อไปค่ะ เคล็ดลับสาวเกาหลีก็คือการใช้ไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟแช็กเท่านั้น รนเลยค่ะ รนมาเลยค่ะหัวหน้า แล้วก็รอให้มันอุ่นๆนิดนึงนะคะ อย่าทำเลยนะ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบโศกนาฏกรรม พอจับแล้วโอเคมันเริ่มอุ่นๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการทำแบบนี้ทำให้ขนตาเนี่ยมันงอนเรียงสวยงาม แล้วก็ติดทน นี่นะคะ นี่สวยงาม เขียนคิ้วเลยนะคะ ด้วย Brow It นะคะ ตัวเดิมที่เราเอามาแบบกรีดอายไลเนอร์ ซึ่งสีที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นสีนี้ออกอมเขียวๆนิดนึง Q&A ไม่มีคนถามเรื่องคิ้วเลยอ่ะ คือแบบว่าไม่มีปัญหาเรื่องคิ้วกันแล้วหรอ
ปัดหัวคิ้วยังไงให้หน้าดูละมุนคะ ได้ไหมหรือเป็นคำถามที่ยากไป
ทำให้หัวคิ้วละมุนเหรอ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ปัดนะคะ หัวคิ้วเนี่ยเราจะเน้นเขียนตรงหาง แล้วตรงหัวคิ้วเนี่ยเราก็ค่อยเอาแปรงมาปัดๆให้มันฟุ้งๆเฉยๆ เพราะว่าถ้าสมมติว่าหัวคิ้วแล้วมันตัดคมเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่ละมุนแล้วมันก็จะดูแบบตัดชึบ เนี่ยเราจะเน้นตรงบริเวณหางคิ้วนะคะ แล้วก็หัวคิ้วก็ค่อยปัดๆเอา นี่หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปัดมาสคาร่าคิ้วกันนะคะ ด้วยตัว The Face Shop ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะคำถามสุดท้ายก็คือมีคนถามว่าทาลิปให้ปากจือๆทุกวันนี้หัดทาแล้วมีแต่คนทักว่าทาลิปเปื้อนเอ็นดูมาก อย่างแรกนะคะ อยากให้แบบปากมันเบลอๆเนี่ยบางคนอาจจะใช้ลิปอันเดียวก็ได้ แต่ว่าถ้าให้แนะนำเนี่ยก็จะให้ใช้แบบเขียนขอบปากก่อนหนึ่งนะคะ ส่วนตัวเราก็คือจะใช้เป็นMaybelline Super Stay In Crayon นะคะ มาค่ะวิธีการเขียนขอบปากของเรานะคะ เราก็จะเม้มปากก่อน แล้วก็เขียนให้มันเกิน บางคนก็อาจจะชอบการเขียนเกินไปจนถึงขอบปากอะไรเกินให้หมดเลย แต่ว่าส่วนตัวเราจะชอบเขียนให้เกินแค่ตรงเฉพาะบริเวณกลางปากนะคะ เพราะว่าปากเราเนี่ยการเขียนให้เหมือนสายฝอเราว่ามันไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่เราก็จะแบบเขียนเกินแค่ตรงกลางๆขอบปากก็จะเก็บให้มันคมๆเหมือนเดิม สาเหตุที่มีคลินิกมาชวนไปฉีดปากเยอะมากแต่ไม่ไปสักทีเพราะว่าเขียนเกินขอบปากตลอดก็คือรู้สึกว่าได้แล้ว แล้วเราก็จะใช้แปรงที่มีอยู่นะคะมาเกลี่ยนิดนึงให้มันไม่คมเกินนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทาลิปสติกกันวันนี้ใช้เป็น Peripera Ink Velvet นะคะเบอร์ 30 วันนี้แบบแต่งออกโทนนูดๆนิดนึง อันนี้มันจะสีสว่างหน่อยนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจเราจะทำการผสมสีนะคะเนี่ยพอเราทาสีสว่างไปแล้วสีขอบปากของเรามันเข้มเนี่ยมันจะทำให้ปากเราดูแบบเบลอขึ้น หลังจากนั้นนะคะเราจะมาผสมกับ E2D Fixing นะคะเบอร์ 05 อันนี้ใช้บ่อยมากในคลิปใช้บ่อยสุดๆคือสีมันสวยจริงอะเนี่ย นะคะเอามาผสมแล้วมันก็จะได้สีประมาณนี้ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปทำผมก่อนเดี๋ยวกลับมานะจ๊ะเดี๋ยวจะมากินยำๆให้ดูด้วยเสร็จแล้วค่ะทุกคนลุคที่ได้วันนี้นะคะก็น่าจะเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับทุกคนได้นะแล้วก็วันนี้นะคะที่ขอบคุณสุดๆเลยก็ต้องขอบคุณยำยำคัพนะฮะที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ support น้องๆนะคะให้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้อย่างเต็มที่ตัวเองนะคะก็พร้อมที่จะ support ทุกคนไปพร้อมๆกับยำยำคัพเลยถ้ามันเป็นเรื่องที่เลิศที่ปังที่ดีเนี่ยก็ลุยเลยทุกคนอิจฉาทุกคนมากที่ได้แบบมีกิจกรรมดีๆแบบนี้บอกเลยนะคะว่าโอกาสแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีง่ายๆนะจ๊ะสุดท้ายนะคะก็ต้องขอขอบคุณยำยำคัพด้วยนะคะอย่าลืมว่าเขามีทั้งหมด6รสชาติอร่อยมากบอกเลยนะว่าเราได้ชิมมาหมดแล้วทุกรสจริงๆยิ่งตอนนี้นะคะก็คือมีพี่ยัมสเตอร์ด้วยนี่มาพร้อมกับพี่ยัมสเตอร์แบบนี้เลยนะคะมีแบบ packaging ใหม่มีตรงกล่องด้วยนะจ๊ะนี่รสชาติเขาก็คือเข้มข้นมากจริงๆทุกคนพูดเลยว่าฉันต้องกินแล้วจ้ะตอนนี้กินเลยเริ่มโอเคระหว่างที่เรากินนะคะเราก็จะบอกลาทุกคนเลยละกันอย่าลืมไปซื้อยำยำคัพมากินนะคะมันอร่อยขอตัวไปกินก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Baby, you're the one. Baby, I promise that 널 지켜줄게. I know they'll do the same thing. 달콤한 달콤 한 입술로 말해줬으면 해. 말해줬으면. You're all that I'm craving.